หลังจากที่ได้รับรู้ข้อมูลของตำบลมาครบทุกด้านแล้ว ผมก็จะนำพาคุณผู้ชมมาแวะชมของดีระดับหมู่บ้าน บ้านดงสว่างหมู่ห้าครับ วันนี้เราจะพาเลาะเรียบรั้วเข้าไปในหมู่บ้านที่หอมอบอวลไปด้วยกลิ่นอายของปลาร้าไปดูกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตที่มีความเข้มแข็ง ชมรั้วกินได้ธนาคารเมล็ดพันธุ์และความเข้มแข็งของชุมชนครับ ชุมชนดงสว่างหมู่ที่ห้าตำบลห้วยโพมีประชากร หนึ่งพันสองร้อยสี่ คน มีจำนวนครัวเรือน สองร้อยยี่สิบ ครัวเรือนครับ ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนาและรับจ้าง แบ่งการควบคุมดูแลออกเป็น แปด คุ้ม ในด้านการส่งเสริมให้ประชาชนในหมู่บ้าน น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจนเป็นวิถี สร้างความมั่นคงทางอาหาร สร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืนนั้น โดยแต่ละครัวเรือนมีพืชผักสวนครัวที่ปลอดสารพิษ ไว้ประกอบอาหารในครัวเรือนในหมู่บ้านมีธนาคารเมล็ดพันธุ์พืช เป็นสถานที่เก็บรวบรวมเมล็ดพันธุ์พืช เมื่อเก็บเมล็ดพันธุ์แล้วก็ให้นำเมล็ดพันธุ์ที่ยืมกลับมาคืนให้กับธนาคารชุมชนบ้านดงสว่างยังมีศูนย์เรียนรู้ด้านปลูกผักปลอดสารพิษ ซึ่งมีผักมากกว่า สามสิบ ชนิด ประชาชนในหมู่บ้านมีส่วนร่วมทุกขั้นตอน ตั้งแต่ร่วมคิดร่วมทำและร่วมรับประโยชน์ร่วมกันครับ ชุมชนมีการรณรงค์ส่งเสริมการคัดแยกขยะในครัวเรือน มีการรับซื้อขยะจากสมาชิกจนเกิดกองทุนขยะในชุมชน มีการบริหารจัดการขยะ มีจิตอาสาทำความสะอาดตามถนนสาธารณะที่สาธารณะครัวเรือนให้ถูกสุขลักษณะ วัดสว่างใต้ยังเป็นจุดร่วมแรงศรัทธา ร่วมแรงใจของชุมชนบ้านดงสว่าง มีพิพิธภัณฑ์หลวงพ่อบุญแก้วรัตโน มีเรือยาวที่บ่งบอกถึงวิถีชีวิตที่อยู่ใกล้กับสายน้ำครับ ชาวบ้านมีการปฏิบัติศาสนกิจ พิธีและความเชื่อเป็นประจำ สืบสานงานประเพณีของหมู่บ้าน และเป็นสถานที่แบ่งปัน เอื้ออาทรให้กับกลุ่มเปราะบางและผู้ที่ยากลำบาก โดยวัดและชุมชน ชุมชนมีระบบการบริหารจัดการชุมชนที่เข้มแข็ง พึ่งตนเองได้มีรางวัลที่การันตีจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนและองค์กร ที่เป็นตัวบ่งชี้ว่าชุมชนบ้านดงสว่าง มีการบริหารจัดการชุมชนที่เข้มแข็ง และเป็นรูปธรรมครับ มีการนำข้อมูลชุมชน เช่น จบท กชชสองค มาวางแผนบริหารจัดการและพัฒนาชุมชนหมู่บ้านให้ครอบคลุมทุกมิติ โดยผ่านเวทีประชาคมหมู่บ้านและประชาชนร่วมคิดร่วมทำร่วมตัดสินใจ มีการสื่อสารนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการชุมชน อาทิเช่น คลิกชุมชน โปรแกรมจัดการจัดเก็บจบทและการติดต่อประสานงานในชุมชนและหน่วยงานภายนอกผ่านระบบ ไลน์ และ เฟซบุ๊ก ทำให้สามารถรับส่งข้อมูลข่าวสารได้อย่างรวดเร็วและทันท่วงทีครับ มีระบบเศรษฐกิจชุมชนเข้มแข็ง มีกลุ่มอาชีพและผู้ประกอบการชุมชนที่ขยายผลสู่สมาชิกชุมชนและกองทุนชุมชน ดำเนินตามหลักธรรมาภิบาลและจัดสวัสดิการเพื่อสาธารณประโยชน์อย่างเห็นได้ชัด อาทิเช่น หนึ่ง กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านดงสว่างครับ เป็นกลุ่มแกนหลักในการพัฒนาหมู่บ้าน ซึ่งได้ระดมเงินทุนเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันของคนในชุมชนมาตั้งแต่ปี สองพั พันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ สมาชิกเริ่มก่อตั้ง สามสิบ คน เงินทุนเริ่มต้น สามพัน บาท และรับสมาชิกเฉพาะรายบุคคลครับ ต่อมาได้นำเทคโนโลยีที่ทันสมัยเข้ามาใช้ในการบริหารจัดการกลุ่ม อาทิเช่น ไลน์ เฟซบุ๊ก ทำให้เกิดนวัตกรรมขึ้นมา ทำให้กลุ่มมีสมาชิกและเงินทุนเพิ่มขึ้นทุกปีครับ กลุ่มจึงได้สร้างเครือข่าย กลุ่มออมทรัพย์ขึ้นมาเพื่อให้การช่วยเหลือในรูปแบบของกลุ่มองค์กรต่างๆ ภายในหมู่บ้าน ณ ปัจจุบัน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตมีเงินทุน เก้า ล้านกว่าบาท สมาชิก สองร้อยห้าสิบสอง คน และมีเครือข่ายกลุ่มจำนวน แปด กลุ่ม เงินทุนรวม สาม ล้านกว่าบาท กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มปลาร้านางบุญล้ำปีการ มีสมาชิก ยี่สิบห้า คน ทำให้สมาชิกมีรายได้ครัวเรือนละ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาทต่อปีเลยทีเดียว กลุ่มที่สอง กลุ่มโรงสีชุมชน สมาชิก หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คน กลุ่มผลิตข้าวอินทรีย์ ชีวภาพ การแปรรูปข้าวเปลือก สมาชิกมีรายได้ครัวเรือน ครัวเรือนละ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อปีครับ กลุ่มที่สาม กลุ่มปลูกผักปลอดสารพิษ มีสมาชิกกลุ่ม ยี่สิบ คน มีการแปรรูปผักในรูปแบบต่างๆ สมาชิกมีรายได้ครัวเรือนละ สามหมื่น บาทต่อปีเลยทีเดียวครับ กลุ่มที่สี่ กลุ่มปลูกมันเทศ สมาชิกกลุ่ม ยี่สิบ คน สมาชิกมีรายได้ครัวเรือนละ สามหมื่น บาทต่อปีครับ กลุ่มที่ห้า กลุ่มดอกไม้ประดิษฐ์ สมาชิกกลุ่ม ยี่สิบสอง คน สมาชิกมีรายได้ครัวเรือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อปีครับ กลุ่มที่หก กองทุนหมู่บ้าน มีสมาชิก สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย เงินทุน สองล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาท กลุ่มที่เจ็ด กลุ่มทำน้ำยาล้างจาน มีสมาชิก ยี่สิบ ราย ทำให้สมาชิกสามารถลดรายจ่ายได้ถึงเดือนละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทต่อเดือนเลยทีเดียว กลุ่มที่แปด กลุ่มกองทุนปุ๋ยบ้านดงสว่าง มีสมาชิก หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด รายครับ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านดงสว่าง และกลุ่มเครือข่าย มีการบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาลโปร่งใส ตรวจสอบได้ จัดสวัสดิการให้กับชุมชน และสมาชิก ตั้งแต่เกิด แก่ เจ็บตาย อาทิเช่น รับเงินขวัญถุง มอบให้กับเด็กแรกเกิด มอบทุนการศึกษาให้เด็กเรียนดี มอบทุนสงเคราะห์ให้กับสมาชิกผู้ด้อยโอกาส มีการจัดซื้อที่ดิน และก่อสร้างศาลาประชาสุขที่มีมูลค่ามากถึง หนึ่งล้านห้าแสนบาทเลยทีเดียวครับสอง กองทุนหมู่บ้านดงสว่าง ถือว่าเป็นกองทุนหมู่บ้านระดับ สาม เอ ปัจจุบันมีเงินทุนหมุนเวียน สาม ล้านบาท มีสมาชิก หนึ่งร้อยแปดสิบ คน มีลูกหนี้ เจ็ดสิบแปด ราย สมาชิกมีทุนในการประกอบอาชีพ และสร้างกำไรได้ปีละ สองแสน ถึง สี่แสน บาทต่อปีเลยทีเดียวครับ สาม กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ซึ่งเป็นแหล่งเงินกู้ยืมให้สตรีนำมาเป็นทุนในการประกอบอาชีพ บ้านดงสว่างหมู่ที่ห้า มีการบริหารจัดการหนี้เกินกำหนดชำระอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งในระดับตำบล ตำบลห้วยโพได้รับการพิจารณาคัดเลือกเป็นกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทคณะกรรมการทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบล หรือเทศบาลเขตดีเด่นระดับจังหวัดครับ กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านดงสว่างหมู่ที่ห้าเป็นอีกกองทุนที่ช่วยส่งเสริมการแก้ไขปัญหาด้านยาเสพติดของชุมชนอีกหนึ่งกองทุนในทุกมิติและสนับสนุนการมีส่วนร่วมแก้ไขปัญหาร่วมกันซึ่งกองทุนมีการต่อยอดจากเงินทุนตั้งต้นและการจัดทำผ้าป่าให้มีเงินทุนหมุนเวียนมาใช้เพื่อการแก้ไขปัญหาของชุมชนปัจจุบันกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านดงสว่างมีเงินทุน ห้าพันห้าร้อย บาทสมาชิก สองร้อยสามสิบ คนตลอดทั้งในหมู่บ้านยังมีโรงเรียนรักษาศีลห้าหมู่บ้านรักษาศีลห้าจึงทำให้ประชาชนในหมู่บ้านลดละเลิกอบายมุขเป็นหมู่บ้านปลอดยาเสพติดครับในพื้นที่บ้านดงสว่างยังมีผู้ประกอบการโรงงานผลิตปลาร้าแบรนด์ดังระดับโลกบริษัทเพชรดำฟู้ดที่เติบโตมาจากการส่งผลิตภัณฑ์ขึ้นทะเบียนโอท็อปณสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ครับมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จนถึงปัจจุบันได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพและตรงตามความต้องการของตลาดอย่างต่อเนื่องครับทำให้เกิดนวัตกรรมอีกหนึ่งอย่างเกิดขึ้นในหมู่บ้านปัจจุบันเป็นสินค้าโอท็อปที่สร้างชื่อเสียงให้จังหวัดกาฬสินธุ์มียอดจำหน่ายสูงสุดในจังหวัดกาฬสินธุ์สร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชุมชนโดยรับซื้อวัตถุดิบจากชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียงมีลูกหลานในชุมชนบ้านดงสว่างและในตำบลเข้ามาทำงานในบริษัทเพชรดำฟู้ดมากกว่า สามร้อย อัตราตลอดทั้งได้คืนกำไรคืนสู่ชุมชนไม่ว่าจะเป็นการมอบทุนการศึกษาทำนุบำรุงศาสนาจัดซื้ออุปกรณ์ทางด้านการแพทย์แข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดโครงการรักษาโรคบวชสามเณรภาคฤดูร้อนส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีในชุมชนและมอบถุงยังชีพในวิกฤตการณ์ต่างๆเกิดขึ้นอาทิเช่นวิกฤตการณ์โควิดที่ผ่านมาครับรวมมูลค่าหลายร้อยล้านบาทเลยทีเดียวครับ ที่กล่าวมาเป็นเพียงเรื่องราวส่วนหนึ่งของชาวบ้านดงสว่างหมู่ที่ห้าวันนี้จะได้ขอนำคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้ารับชมของจริงหลังจากที่รับชมวิดีโอนี้จบครับ ขอบพระคุณครับ